อ้าวมา
กลับบ้านเราไหม
บ้านใครเนี่ยบ้านใคร เนี่ยบ้านยายทอน
บ้านยายพรเปล่า ไปอยู่ยายพรเหรอ
มาขึ้นรถอุ้มมาอุ้มมาเลย
อยู่กับยายพรเหรอ
ไม่เอาตังค์ คนนี้จะไม่ไปเขานึกว่าบ้านเขาเลย
อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
เขาหลง
อุ้มไหวเปล่า
ไม่หลง เดี๋ยวประคอง
อ่ะ เดินได้เปล่า
เดินนะเดินนะ
อ่าอุ้มมาเลย
ไอ้แหววมันตัวใหญ่ไปเยอะไง
ระวังหัวนะ
ไอ้แหววตัวใหญ่เลย
เอา ระวังหัวนะ อ่า
ไม่ไป รู้ว่าบ้านเขา
<laughs> อุ้มขึ้นรถไปเลย นี่บ้านยายทอน
นี่บ้านยายทอน
บ้านยายพร
วันเลิกบ้านเขาอะสิ
ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้า
มองใหญ่เลย
<laughs> มาเที่ยวบ้านยายทอน
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่